นี่มีลุ้นมีลุ้น สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ไปปิ๊ก วันนี้ผมจะพามาตกปลากันนะครับผม ตกปลาแบบใช้เวลาแบบหนึ่งชั่วโมง ว่าจะได้ปลาสักกี่ตัว สำหรับใครที่เข้ามาเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับผมด้วยนะครับผมกับไปปิ๊ก โอเคนะครับตอนนี้เราไปดู การตกปลากันดีกว่าไป โอเคนะครับตอนนี้ ผมจะใช้ไส้เดือนอยู่ประมาณห้าตัวนะครับ ห้าตัวเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง ไปลุ้นกันนะครับว่า ห้าตัวกับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้ปลาสักกี่ตัว ไป นี่นะครับ ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะครับผม อีกทีก็เอออันนี้ก็ น่าจะ เก้าโมงกว่าๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะลงชุดแรกกันเลย ขอให้หมันๆนะครับ ปลาตัวใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่า ผมว่าน้ำมันน้อยมากเลยอะ ไม่แน่ใจว่าปลามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ น้ำประมาณนี้น่าจะทอดแหมากกว่าผมว่า ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ ลุ้นกันดูว่า เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก เวลาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็ผ่านไปละ สิบนาที ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ แล้วกันแล้วกันแล้วกันแล้ว นี่มีลุ้นมีลุ้น ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว นี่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 ดูดูดู โอ้ โห ติดแล้วเพื่อนติดแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ว้าว ดูนะครับ ปลาอะไรนี่ โอ้โห ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ หมานหมานนี่หนึ่ง ประมาณสามสิบนาทีก็ได้มันแล้วนะครับ หนึ่งตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่ในถุงก่อนมันมันมัน โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ดิงดุดิงดุดิงดุ เยี่ยมไปเลย โอเค ไส้เดือนชุดแรกได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวชุดที่สองต่อ โอเคนะครับ เหยื่อชุดที่สองนะครับผม นี่ดู เฮ้ย โล่งใจโล่งใจ เหยื่อชุดแรกก็ได้ตัวใหญ่อยู่นะครับ ปลาแบบนี้ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับปลาแบบนี้ปลาชนิดนี้ซึ่ง ปกติแล้ว ไม่ค่อยจะได้นะครับ แต่วันนี้ก็ได้ไปแล้ว หมา เดี๋ยวมันลุ้นชุดที่สองกันต่อนะครับ ผมรู้สึกว่า มันเหมือนปลากัดนะครับ จะเป็นแต้มที่สองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม หรือว่าน้ำมันพัด ปล่อยให้มันไกลไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเก้า นาฬิกากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืออีก เมื่อกี้แปดนาฬิกา สี่สิบห้านะครับตอนนี้ก็เหลืออีกสี่สิบห้านาทีหรือเปล่าถ้าผม คิดไม่ถูกนะ หึถ้าผมคิดถูกนะ ประมาณอีกสี่สิบห้านาทีก็จะครบชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะได้อีกสักตัวหรือเปล่าครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อเลย เพราะว่า ความจริงแล้วผมอยากจะตกทั้งวันแหละครับตกปลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบนะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้องกลับไป ทำธุระอยู่นะครับ วันนี้ก็เอาแค่ชั่วโมงหนึ่งก็ ก็พอแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ลุ้นกันต่อ ตอนนี้เวลาก็ เหลือน้อยลงทุกทีนะครับ คันเบ็ดผมก็ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันโค้งสุดท้ายนะครับผม โอเคนะครับกับการตกปลาในหนึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ก็ เหลือเวลาอีกสักสิบนาทีแล้วครับผมว่าปลาไม่น่าจะกินแล้วแหละ เป็นไงกันบ้างล่ะครับกับการตกปลาในหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ ตื่นเต้นไปอีกแบบนะครับ ความจริงแล้วเนี่ย การตกปลาแบบในลำห้วยแบบนี้มันต้องย้ายจุดไปเรื่อยๆนะครับย้ายที่หมายไปเรื่อยๆแต่ วันนี้ผมมีเวลาจำกัดแบบหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เลย ตกได้ที่เดียวที่เดียวซึ่งเราได้ปลามาหนึ่งตัวเนี่ยปลาตัวอื่นก็จะไม่กินแล้วนะครับ โอเคนะครับถ้าใครดูถึงตอนนี้ก็ ก็ขอฝากไว้อีกสักคลิปนึงนะครับผมกับการตกปลาน้ำขุ่นของ ไปปิ๊กนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมในช่องของผมนะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ